ว่าไปซื้อเขากินเองก็ดีเด้อในบ้าน
แบบดู
ปลาหมึกนะครับ เป็นหนวดปลาของโค
ผัดกะเพรา
จังซี่เนาะ ผัดกะเพรากับกุ้งเนาะนะครับ จัดการให้เมียพี่ครับ โตน้ำรอเตียงหมึกกล้วยเนาะ ไปซื้อที่ตลาดเมื่อเช้านี้ พ่อผสมนี่แม่ เอาอีกบ่ ตัวน้อยน้ำเนาะ ผสมกันไป นี่เนาะ ที่เหลือก็เก็บไว้เนาะ เนี่ยผัดกะเพราให้เมียข่อย ข่อยดีดีเฮ็ดเมีย บอกเอาแม่เอาแก๊บหอม เป็นว่าว่าซั่น ตามันออกให้เมียข่อยก่อน อุ๊ย ใบกะเพรารอเลยครับ ผมเน้นกะเพราแดงนะครับ บางคนก็จะกะเพราขาวก็จะมี กะเพราแดงมันก็สิหอมอีกแบบหนึ่งเด้ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นตัว ผัดกะเพราเป็นตัวเมียเลย นี่ เขาเรียกว่ากะเพราเป็นตัวเข้าแน่นอน ไป กะเพราก็เลยสั่งมา ไม่ต้องไปตำให้มันเสียงดังมาสั่น นี่คือเอาพริกเยอะหน่อย เพราะว่าปลาหมึกอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆ แล้วก็เมีย เอานี่แหละครับพี่น้อง ไม่เมื่อกี้นี่เฮ็ดบ่ถืกหลักพี่น้องเอ้ย ข่อยว่าข่อยเอาโคกกับสากมาตำซะ เสื้อเปียงแม่เอ้ย พ่อหุนหวยนี่แม่ พ่อเบื่อหน่าย
ใส่หลายๆ มันปันบนนี่
มันได้เรื่องแล้วแม่ ของอิเล็กทรอนิกส์ทุกวันนี้ครับ ยัดเลยใช่ไหมแม่ นี่ใช่ไหม เอาบัดนี้พี่น้องครับเบิ่ง เพิ่นเห็นผมมักกับข้าว เพิ่นก็บ่อยากให้ตำ เอาบัดนี้ นี่ นี่แม่ ดีจังเลย มันไม่ดังแม่
ก็บ่เป็น
บ่ มันต้องอันนี้แม่ มันต้องเสียบแบต แบตบ่มีว่ะ
แบตมีเหรอ
บ่มี มันต้องคมลง แบตเบิดแล้ว เพราะว่าต้องคม แสดงว่าเขาบ่ได้แม่ สูตรนี้บ่ได้หรอก สากบ่มี โคกบ่มี โคกแตก เอาแจ๋ว เอ้ย สูสิได้กินผัดกะเพราทะเล เมียอยากกะเทศให้เมียกิน เมียก็ต้ม ต้ม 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 เต้า ต้มเด้ง ผัวก็บ่ได้สนว่าผัวเข้าวงในกอดหอม เยียบ ลงไป หอมแล้วแม่ ไปเลย ปลาหมึกครับผม ตัวใหญ่ๆ ใส่ลงไปเลย กุ้งด้วย ชุดตัวนั้น ชุด มันกระเด็นเลยนะแม่ อยู่กับเชฟกระทะไฟฟ้าครับเมียจะกินก็ต้องเฮ็ดให้เมียครับผม นี่แหละเชฟกระทะไฟฟ้า บ่ต้องการอิหยังมากมายให้แต่กดไลค์กดแชร์กับพ่อ แล้วก็อย่าเว้าพื้นข่อยหลาย <laughs> ก็เบื่อซุ่มเว้าพื้น ใส่ลงไป ข้าวจี่ลงไปครับ ผงปรุงรสครับ เอ้ยไม่ใช่รสอันชูรสครับผมใส่ลงไป หน่อยนึงครับผม คนบัดนี้น้ำตาลหาไปถึงก็บ่เป็นหยัง นะครับพี่น้องโอ้ย คุณนะ โอ้ยอลังการแล้วค่อยเป็นกุ้งสุกแล้ว นี่คือ <coughs> ผัดกะเพราให้เมียกินผมว่าแซ่บแล้วนี่ ใส่กะเพราใส่เลย บอกเมียว่า เข้มไปหน่อยก็แซ่บใส่น้ำไปหน่อย ลาบสุกอะไรเมียมีสีดา ใส่น้ำลงก่อนมีน้ำราดเขา ใส่ต้ม เสียเพื่อแม่เลย ซ้ำต้มคู่เลยสิดาได้บ่ เสียบบักคักเลยพ่อ เยสเดียเยสเดียแซ่บเยสเดียขอปลาหมึกถ้าคำในเบิ่งเยสเดีย มันหวนเลยปิด ไฟฟ้า พ่อครับ จากเมียเลยครับพี่น้อง โอ้ย เมียข่อยอยากกินหยังข่อยก็เฮ็ดให้เมียข่อย แล้วคนฮักลูกฮักเมียพี่น้องเอ้ย ถ้าไปซื้อเขากินเองก็ดีเด้อ นี่
อืม
เอาหนวดให้เมียอ่ะเดี๋ยวเอาหนวดให้เมียใจก่อน
พอแล้ว
ญาติเมียไปยิ้มญาติลูกไปยิ้ม ญาติเมีย ลองเวลาเขาไปยิ้มเอา เสร็จแล้วครับผมเมียจ๋าพอได้ยิ้มบุยรวด กินในสมอยากในบัด โอ้ยเมียคุยกันได้ ไม่อยากนั่นอยากนี่ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวพ่อเอานี่ให้ ข้าววะ ใส่เครื่องแล้วนะ
บ่
ตะกไปจักเปอร์เซ็นต์
รับลูก
ฮะ
รับลูก
จับกิน มันก็น่าอะไรนะ จับเรื่อง เนาะ แซ่บ ขออภัยนะครับ บางคนก็โทรมา ผมไม่รับสายก็บอกว่ามึงหยิ่งจังเลย ผมบอกคำเดียว ผมกลับมา ผมซักผ้าล้างถ้วยทำงานบ้านนะ โอ้ย ผมบ่ได้หยิ่งดอก ไอ้ผมอยู่ซ้ำผมซะ พอผมรับผมก็รับได้ ก็อย่าเขี่ยวขอดผมไหน ผมนั่งกินข้าวก็โทรมาสามสี่คนแม่ ผมพอรับผมเป็นคนอัธยาศัยดี อยากเห็นหน้าผม ผมก็โทรหา บางทีก็โทรกลับ อย่ามาว่าผมหยิ่ง ผมหยัง ผมไม่หยิ่ง คนคือกัน โอ้ย งานบ้านนั่นก็ทันได้แล้วอยู่ เมื่อยนำหมู่เจ้า โอ้ย เนาะ